ก็สวัสดีวันศุกร์ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเจมส์สำหรับวันนี้นะครับมาอยู่ในอีเวนท์ที่มีชื่อว่า Moonlight เอลลิน นะครับ เป็นการ์ดตัวละครเวอร์ชันตำนานนะ คือ แล้วก็มีพี่โคนะครับเพซิส เอ่อพิซิเดสโคใช่ไหมกลับมาในหลังนะครับ เป็นโคสวมมงกุฎเอง ผมขอเรียกเป็นโคใส่มงกุฎแล้วกันเนาะ อ่ะ อีเวนต์นี้นะครับ เป็นเว้นการ์ดตัวละครเนาะ แต่ความสามารถหรือว่าอะไรเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันเพื่อน คือเพิ่งเข้าเกมมาเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบเพิ่งเข้าเกมมาเลย ว่าผมได้ไป ลอง BlueStacks มาหลายทีนะครับ ว่าคิดว่าเวอร์ชันเนี้ยน่าจะโอเคสุดละ แต่ไม่รู้ว่าเล่นแล้วหลุดหรือเปล่า ถ้าเล่นแล้วเด้งน่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาเวอร์ชันไหนมาใช้นะจนปัญญาแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค การตามหานะครับก็จะเป็น A บวกนะครับ อ๋อเวนนี้เป็น A บวกเลย หนึ่งใบแค่นั้นแล้วก็นำมาแลกเป็น S S หนึ่งใบเนี่ยนำมาแลกเป็นการ์ดพรีเมียมได้ ส่วนห้าใบกับห้าใบเนี่ยนำมาแลกเป็นเอลลินได้นะครับ แล้วก็ ส่วนถ้ามีเอลลินอยู่แล้วเนี่ยตำนานนะสามารถแลกเงามาได้หวานเพื่อน ก็คือผมมีโคตำนานกับเอลลินใช่ไหมผมก็สามารถแลกการ์ดใบเนี่ยแล้วผมก็สุ่มได้เลยโอ้ยดี ส่วนอีเวนต์พิเศษนะครับก็คืออันนี้เนาะอ่าอีเวนต์แจ็คพอตนะครับอันนี้จะเป็นของขายนะเป็นไอ้กล่องที่แบบมันให้มาลุ้นเพชรลุ้นตัวลุ้นจี้อะครับเพื่อนๆเอออันเนี้ย ส่วนศึกระดับโลกยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม Tourism Line Triple ประมาณนี้เนาะแจกเป็นแพ็กการ์ดนะฮะเวนนี้นะครับเป็นตัวละครย้อมสีนะครับอย่างที่หลายคนอ่ะ อ่าได้หวังเอาไว้นะเพราะว่าจะได้พักเพชรกันบ้างนะครับส่วนความสามารถนะครับของตำนานมูไลท์จีนี่นะครับ <laughs> มูไลท์เอลลิน มูไลท์จีนี่เฉยก็จะเป็นเมื่อเริ่ม turn โอกาสห้าสิบห้านะครับสร้างมาแล้วเคลื่อนย้ายนะอันนี้เป็นเหาะเหินนะครับก็ ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นสไลด์ใช่ไหมตัวนี้จะเป็นเหาะเหินเนาะหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นจัดโอลิมปิกดึงด้านหลังสี่ช่องนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปที่ของฉันนะโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ marble หายไปกับฝ่ายตรงข้ามก็คือจะเป็นการขโมย marble ปะเผาเงินนะครับ แล้วก็อ่า skill สองเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามนะครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญแมงกะพรุนครับเหมือนเดิมนะยังมีแมงกะพรุนอยู่นะครับแล้วก็มีป้องกันคาร์เบิล ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นตกตกแบบว่าเมืองแล้วได้เงินคืน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ skill ที่สองเนี่ยค่อนข้าง สั้นมากแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เอ่อถ้าเราแบบเติมการ์ดตำนานอ่ะเราจะใช้ห้าใบในการแลกนะครับแต่ถ้าเราแบบว่า อ่าไม่อยากเติมนะเราสามารถเก็บได้เก้าใบเพื่อนเอาเก้าใบเนี่ยนำมาแลกเป็นตำนานเลยไม่ต้องเติมนะครับก็เวนนี้ไม้หาแบบไม่ต้องเติมเลยนะ ส่วนโคนะครับเหมือนกันเลยโคสมมงกุฎน่ะก็คือเพื่อนๆน่ะสามารถหาได้จากแบบการสุ่มล้วนๆเลยนะสายฟรีก็สามารถมีตำนานได้แต่ราคาเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างแพงนะครับเพื่อน ส่วนเว้นที่แล้วนะครับผมเนี่ยก็เพิ่งนั่งแก้ BlueStacks ไปนะแล้วผมก็ เอ่อเล่น ไอ ดี น้องซันไป ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วทีเนี้ยบูแตกมันหลุด แล้วผมอะยังไม่แลกจี้ใช่ไหมเอ่อจี้อะที่เราสุ่มกันเมื่อคืนนะครับ ก็เลยปรากฏว่าเพชรนั้นอะที่เราสุ่มไปเนี่ย เสียฟรีครับ หนึ่งหมื่นสองพัน อ่า สองพัน เพชรนั่นเพื่อน เป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก ผมก็ไม่รู้จะขอโทษน้องยังไงนะฮะ คือ ผมอะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจี้อะไรเนาะ คือเวลาส่วนใหญ่เวลาที่ผมสุ่มเนี่ย ผมก็จะถามเพื่อนๆน่ะนะครับ ว่าแลกจี้อะไรดี คือแบบถามแล้วถามอีกถามให้มันชัวร์นะ ก็ไม่ได้ อ่า แลกนะครับ ค่อนข้างเสียดายมากเลยนะครับ แต่น้องบอกไม่เป็นไร แต่ผมเนี่ยรู้สึกผิด <laughs> เออ ผมรู้สึกผิดมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์จำกัดนะครับเพื่อนๆ ก็ได้ สองพัน เพชรนะครับ ส่วนไอจี้นี้ที่หลายคนถามหาว่า เอ้ย อัปเดตมาเนี่ยมันแจก ห้าสิบ จี้ไม่ใช่หรอ มันเอามาใส่ในนี้ด้วยนะครับ ก็รวมๆทั้งหมดเนี่ยคือน่าจะเป็น ยี่สิบเก้า จี้ป่ะนะครับ รอบที่แล้วแจก ยี่สิบเอ็ด รอบนี้แจกน่าจะเป็น ยี่สิบเก้า นะครับ อ่า เป็นการเล่น login เล่น login อะไรแบบนี้นะครับ ก็ อย่าลืมมาเล่นแล้วกัน เพราะว่ามันได้กล่องจี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะคิดว่าน่าจะ ลองไปเปิดทีเดียวน่าจะได้อยู่แล้วเพื่อน อาจจะนะครับ อาจจะได้ประมาณสักสิบ ยี่สิบจี้นะ เดี๋ยวเราเข้ามาเปิดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะลองได้อยู่ เอ่อ ส่วนบัตรผ่านยังเหมือนเดิมเนาะ ส่วนตัวละครนี้นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว มันก็คือไม่มีอะไรแบบมาแล้วนอกจากเป็นตัวละครย้อมสีครับ แล้วก็เป็นตัวละครเลยหลังหนึ่งตัวนะครับ แต่ดีนะที่ อ่า ยังแลกจี้หนึ่งไว้นะ อีกจี้หนึ่งที่เราแบบลืมแลกคือเป็นไอจี้บัตรเชิญบ้านอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ส่วนคอร์สนะครับจะเป็น เอ่อ เมื่อตกดินแดนท้องฟ้าของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุดสองขั้น อะ มันมีดินแดนท้องฟ้าด้วยเหรอวะ ผมไม่รู้ว่ะเพื่อนๆดูดิ มีพื้นที่ด้วยเหรอ เออ ทำไม skill นี้แค่นี้วะ คือเมื่อตกแบบว่า land land ของตัวเองปะ ไม่มั่นใจอ่ะเพื่อนมันชาร์จโล่สูงสุดสองขั้นนะครับ อืม เป็นโล่ทองนะครับ ส่วนของขายนะเพื่อนๆ วันนี้นะครับเป็นของขายค่อนข้างน่าสนใจมาก เป็นเกี่ยวกับสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นแพ็คเพชรนั้นเพื่อน อันนี้นะครับการันตี อุ้ย โอ้โห ได้แปดพันเพชรเพื่อนๆ ร้อยสี่สิบเก้าบาท ไม่คุ้ม อันนี้คุ้มนะ ใครที่จนจากเว้นที่แล้วมาน่ะ รวมถึงผมด้วยน่ะ คิดว่านะ ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ ร้อยห้าสิบบาท ได้แบบเพชรกลมๆเพียวๆน่ะ คุ้มมากนะครับ และนี่เป็น limited นะครับ อย่าลืมมาซื้อแล้วกัน ใครที่ทำวันนี้เนาะ ส่วน flash sale นะครับ เป็น rune มาขายนะครับ เป็น อ่า แพ็คสองร้อยเนาะเพื่อน ในอัตราการสุ่มนะครับ จะเพ่งเล็งไปที่ เอ โบ อย่างเดียวเลย ก็คือจะเป็นที่ หนึ่งจุดห้า เนาะ ที่เหลือนะครับ พระจันทร์น่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดาวอัญมณีน่ะ สามสิบห้า กับ ห้าสิบแปด นะครับ อ่า ส่วนเวนจี้นะครับ น่าจะ spoil มาเร็วนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็อ่าการ์ดและจี้เครื่องรางนะครับขายตามนี้เลย แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นร้านค้าแพ็คสติกเกอร์เนาะอันนี้นะครับผมแนะนำนะใครที่อยากจะเก็บสติกเกอร์จริงๆแนะนำให้ซื้อนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับสองแพ็คเลยนะครับอันนี้สามสิบห้าอันนี้หกสิบเก้านะครับเป็นเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็เป็นร้อยบาทแล้วเพื่อนเออตีไปร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็น iOS เนี่ยจะถูกไงแต่ถ้าเป็น Android เนี่ยจะโดนภาษีค่อนข้างแพงนะจากเท่าไหร่นะสาม สามห้าป่ะสามห้าโดนภาษีก็ ก็เป็นเท่าไหร่สามสิบหกบาทนะครับก็ก็บาทหนึ่งก็แพงนะเออบาทหนึ่งก็มีค่านะ ส่วนนี้เป็นแสงตำนานนะครับร้านค้ายมณีนะครับก็จะเป็นพี่โคกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอัญมณีแบบว่าเอ่อ ให้ตามหาโคด้วยนะครับ ส่วนแพ็คสนับสนุนแล้วก็เดโก้นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะราคาลูกอมดาวนะครับก็จะเป็นแพ็คการ์ดพิเศษนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นร้านค้าที่ซูเปอร์บูมอันนี้ไม่ได้อัปเดตอะไรมานานแล้วนะครับไม่ต้องสนใจมัน ส่วนวันนี้นะครับถามว่าผมจะทำไหมผมก็ตอบเลยว่า เพชรผมเหลือน้อยขนาดนี้ทำไปทำไมล่ะแล้วตัวละครน่ะที่ทำมาน่ะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเออ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะแลกเอาเอลลินไปแลกนะครับแลกแล้วไม่หายนะครับอันนี้นะถ้าเป็นขึ้นแบบว่าเป็นเจ้าของนะครับสามารถแลกได้เลย แล้วก็ผมจะมาสุ่มแพ็คนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะ คือ หลายๆคนน่ะอาจจะทำโคอาจจะทำเอลลินนะครับเวอร์ชันใหม่มาเล่นนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคือมาลุ้นตรงนี้กันดีกว่านะครับ ก็ขอตัวละครที่ยังไม่มีอย่างเมเรียวฮันเตอร์พิวนะครับหวังเยอะเกินไปหรือเปล่าวะไกอาก็พอนะเออมาครับ และแพ็คนี้คือแพ็คที่ ต้องบอกว่าเป็นแพ็คฟรีแล้วกันเนาะใครที่มีตัวละครโคอย่างอ่าโคหรือว่าจะเป็นเอลลินอ่ะคือเป็นแพ็คฟรีนะครับเพื่อนๆส่วนใครที่ไม่มีนะ ก็ต้องสุ่มเอานะครับโอเคมาสามสองหนึ่ง โอ้โห เคที่โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับแต่ผมขอลองมา test BlueStacks ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเล่นสักประมาณห้าหกตาถ้าเล่นแล้วไม่หลุดหรือว่าอะไรเนี่ยผมจะใช้เวอร์ชันนี้ต่อไปแต่ถ้าเล่นแล้วหลุดอ่ะก็คงต้องหาเวอร์ชันที่ดีกว่านี้แล้วครับคือ หายากจริงเวอร์ชันเก่าที่แบบ อ่าเล่นแล้วมันแบบเสถียรนะเนาะโอเคครับขอตัวไปก่อนไปกันแล้วครับบ๊ายบาย